สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ พากันแห่แชร์ สาวสวยบนรถเก็บขยะ แชร์สนั่น คลิปสาวสวย แยกขยะบนรถบรรทุก จนกลายเป็นไวรัล ยุนเจียง ผู้ใช้ Facebook ไต้หวัน ได้แชร์ภาพที่ทำให้กลายเป็นไวรัล เป็นภาพของหญิงสาวหุ่นดี ที่สวมเสื้อและกางเกงขาสั้นกำลังตั้งใจทำงาน แยกขยะอยู่บนรถบรรทุก เขาเอ่ยยกย่องว่าผู้หญิงสวยที่สุดตอนจริงจัง และเขาเชื่อว่าสามีของผู้หญิงคนนี้จะต้องโชคดีมาก และเขายังได้กล่าวอีกว่าการที่สามารถแต่งงานกับผู้หญิงที่ขยันและอดทนต่อความยากลำบากได้ จะต้องเป็นเรื่องราวที่ดีในชีวิตแล้ว และเขาเดินผ่านเธอตามถนน ชื่นชมเลย และหันหลังไปถ่ายรูป และก็ขอชมเชย หลังจากที่ได้มีการแชร์โพสต์เหล่านี้ออกไป ก็ได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย บางคนก็กล่าวว่ามันไม่ง่ายเลยจริงๆ ผู้หญิงที่ยอมฝังตัวเองในสภาพแวดล้อมการทำงานแบบนี้ช่างยอดเยี่ยม แต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงมีคนแสดงความเป็นห่วง เนื่องจากชุดที่เธอสวมใส่นั้นไม่ปลอดภัยต่อการทำงานในลักษณะนี้ ก็กล่าวว่าแม้ว่าอากาศจะร้อน โปรดใส่ใจความปลอดภัย อย่าลืมป้องกันให้ดี สวมถุงมือและกางเกงขายาวด้วย ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ